ล่าสุดนะคะมีรายงานข่าวเข้ามาค่ะว่าจีนเปลี่ยนใจนะคะตัดสินใจที่จะซ้อมล้อมเกาะไต้หวันต่อนะคะในวันนี้ล่ะค่ะหลังจากกำหนดการเดิมเนี่ยเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เมื่อวานช่วงเที่ยงแล้วนะคะส่วนหนึ่งค่ะอาจจะเป็นการมาจากการที่ทางด้านของไต้หวันนะคะก็มีการประกาศซ้อมรบจริงด้วยเช่นเดียวกันโดยเริ่มต้นในวันนี้นะคะแล้วก็จะมีการซ้อม3วันค่ะล่าสุดนะคะสื่อกอบไทม์ค่ะมี breaking news เข้ามานะคะรวมทั้งสื่อ South China Morning Post ด้วยค่ะตอนนี้เป็นข่าวแรกเลยนะคะก็ประกาศค่ะว่าจีนเดินหน้าซ้อมรบต่อนะคะรอบเกาะไต้หวันค่ะถึงแม้จะเสร็จสิ้นภารกิจไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงแล้วนะคะเที่ยวบินต่างๆก็เริ่มทยอยกลับมาเดินทางได้ปกติแล้วค่ะแต่จู่ๆนะคะเมื่อสักประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะก็มี breaking news เข้ามานะคะว่าทางด้านของจีนตัดสินใจที่จะอยู่ต่อในวันนี้ล่ะค่ะรอบๆเกาะไต้หวันนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะทันทีที่เสร็จสิ้นการซ้อมเที่ยงวันอาทิตย์นะคะในปฏิบัติการครั้งประวัติศาสตร์ของจีนนี่แหละค่ะก็มีข่าวว่าจีนจะย้ายไปอยู่ทางด้านเหนือนะคะขึ้นไปทางเหนือค่ะเป็นทะเลโป๋ไห่เป็นเวลา1เดือนด้วยกันละค่ะแต่จู่ๆก็เปลี่ยนแผนนะคะคาดว่าจะมีแผนสำรองแผน B มาเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะเฝ้าดูทางด้านของไต้หวันซ้อมรบจริง3วันนะคะซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 9-11 สิงหาคมบริเวณเขตผิงตงนะคะโดยจีนนะคะจะเน้นไปที่การซ้อมเรือดำน้ำแล้วก็ทางอากาศละค่ะโดยทางด้านกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนะคะได้ระบุในแถลงการค่ะว่าการซ้อมรบนะคะยังคงดำเนินต่อไปในทะเลค่ะแล้วก็น่านฟ้าไต้หวันด้วยนะคะแม้ว่าจะไม่ได้ให้รายละเอียดค่ะไม่ว่าจะเป็นวันที่ในการซ้อมเวลาในการซ้อมหรือว่าแผนในการซ้อมหรือวัตถุประสงค์ในการซ้อมต่างๆนะคะซึ่งก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะว่าจีนจะอยู่เฉพาะวันนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าทางด้านของนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกกับสื่อ South China Morning Post ว่าถ้าตามหลักสากลแล้วเนี่ยของการซ้อมเนี่ยก็จะต้องอยู่ต่ออีก 24 ชั่วโมงนะคะก่อนที่จะย้ายไปซ้อมที่ใหม่ล่ะค่ะก็ต้องดูกันว่าหลังจาก 24 ชั่วโมงที่ครบตามหลักสากลแล้วเนี่ยจีนจะย้ายไปทะเลเหนือหรือไม่หรือว่ายังปักหมุดรออยู่ที่ไต้หวันนะคะเพราะว่าไต้หวันเองก็ซ้อม3วันด้วยกันค่ะส่วนทางด้านของชาวเน็ตใน WeChat เนี่ยนะคะซึ่งเป็นในเครือของกอบไทม์เนี่ยแหละค่ะก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย PLA นะคะจะนิยมซ้อมในช่วงนี้แหละค่ะเพราะว่าเป็นฤดูร้อนนะคะก็จะเป็นฤดูของการฝึกซ้อมของเขาโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะโดยการซ้อมรบจริงของจีนเนี่ยนะคะนัดต่อไปก็คือ1เดือนเลยนะคะที่ทะเลเหลืองแล้วก็ทะเลโป๋ไห่เนี่ยแหละค่ะโดยจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะยาวไปสิ้นสุดวันที่15สิงหาคมเลยล่ะค่ะ